มาดูมะเขือเนี่ยกินแล้วบอกเอาเม็ดมันทิ้งอะไรทิ้งเนี่ยมันก็จะงอกขึ้นเองนี่ครับเนี่ย เนี่ย มันงามตรงเลยนี่ สองต้นนะผมแยกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะแยกไปไว้ ใส่กระถาง นี่เหลืออีกสามสี่ต้นเนี่ยยังไม่ได้แยกเลยเนี่ยนี่ยังงามเลยเลยเนี่ยต้นนี้น้อยเนี่ยเพิ่งขึ้นมาเนี่ย สวัสดีครับจากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อ เนี่ย ผมจะเอามะเขือสองต้นเนี่ยเอาไปใส่กระถาง เอาไปใส่ว่าต้นไหนที่เยาะน้ำจุลินทรีย์ต้นไหนที่ไม่ได้เยาะน้ำจุลินทรีย์ อันไหนมันจะงามกว่ากันเนาะเนี่ยเนี่ยจะพาไปดูเด้อเดี๋ยวจะเอาแยกใส่กระถางแล้วครับเนี่ย สองต้นนี้เด้อเนี่ย เข้าไปดูกันเด้อนี่นะครับผมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมผมจะย้ายก่อน ครับผมจะย้ายสองต้นนี้เด้อนี่ ย้ายไปไว้ ในกระถางผมเอากระถางมาเตรียมไว้แล้ว ติดรากเลยเห็นไหมเขามีรากติดดินด้วยเนี่ย ครับหลังจากที่ผมเอามาย้ายใส่อันเนี้ย จะดูง่ายอันนี้ มันจะมีเครื่องหมาย ผมว่าผ่าผูกไว้นี่นี่นี่ อันนี้เอาผ่าผูกไว้ ต้นนี้ต้นนี้จะไม่ได้ใส่อะไรเลย น้ำจุลินทรีย์ผมจะไม่เยาะไม่เอาใส่ แต่ต้นนี้ ต้นนี้ผมจะเอาน้ำจุลินทรีย์ใส่ เราไปดูการทำเด้อเนี่ยไม่มีผ่านี่ต้นนี้มีผ่ามัด ต้นนี้มีมีผ่ามัดเดี๋ยวผมเอาดินมาใส่ให้เต็มก่อนเด้อเนี่ย เดี๋ยวผมเตรียมกระถางส่งกระถางแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูการทำกันเด้อเนี่ย ครับขั้นตอนต่อไปผมจะเอาดินใส่เด้อเนี่ย เอาดินใส่ เขาแน่นแน่น ดินใส่ เดี๋ยวจะเอาใบก้ามปูใบ คำฉามาใส่สักหน่อย ให้เขามีความชุ่มชื่น ขอโทษขออภัยเด้อทำมือเดียวครับผมเนี่ย จับกล้องมือหนึ่ง ถ่ายมือหนึ่ง อาจจะสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเย็ดยอดออกก่อนเด้อเนี่ยเด็ดยอดออกก่อนเนี่ย ให้เขาแตกใหม่ เดี๋ยวจะเอาใบ ทำฉามาใส่สักหน่อยให้เขาสดชื่นให้เขานุ่มชุ่มชื่นตลอด เดี๋ยวจะดูว่าเอาน้ำจุลินทรีย์รดอันไหนเนี่ย อันที่ไม่มีผ่าเนี่ยผมจะเอารดเนี่ยอันที่มีผ่าเนี่ยไม่ได้รด ครับหลังจากที่เราได้ใบช้ำฉาเอามาโรยๆผมมาโรย มาโรยให้ต้องให้เขาชุ่มชื่น เราเอาไว้ในร่มสักสองสามวันก่อน มันค่อยไปพึ่งแดด เนี่ย อันนี้ต้นนี้ อันนี้จะรดน้ำจุลินทรีย์ต้นนี้จะไม่รดเนี่ย ใส่รอบๆเลยเนี่ย ให้เขาชุ่มชื่น เนี่ยดูง่ายมีผ่าต้นนี้ผมจะไม่เอาน้ำจุลินทรีย์รดหรอก แบบปลูกแบบธรรมชาติอันเนี้ย เนี่ยปลูกแบบธรรมชาติต้นนี้ แต่ต้นนี้จะเอาน้ำจุลินทรีย์มาเยาะ ใส่ไว้อย่างเงี้ย เราผมจะไปเอาขันมาเยาะน้ำใส่ มีผ่าตัวนี้มีผ่าผมจะไม่เอาน้ำจุลินทรีย์เยาะหรอก รดน้ำธรรมดาเนี่ย อันนี้จะเอาน้ำจุลินทรีย์มาเยาะ ครับตอนนี้ผมเอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เอามาไว้แล้วเนี่ยเฮ้ยตอนเนี้ยผมจะเอาเท เทไปเลยเนี่ยเทหมดนี่แหละ แต่ตัวนี้ผมไม่ได้เท นี่จะแตกต่างกันเนี่ยเดี๋ยวอันนี้ต้นนี้ผมจะเอาน้ำเปล่าใส่เนี่ย น้ำไม่ใช่น้ำจุลินทรีย์เนี่ย ต้นนี้ต้นนี้เทใส่แล้วเนี่ย ครับต้นนี้เทแล้วอันนี้เอาน้ำเปล่าเนี่ย น้ำเปล่าเทใส่เลยเนี่ย คือความแตกต่างกันนะเดี๋ยว ว่าเอามาให้ดูความแตกต่างกันอีกเนาะจะเป็นแบบไหนเนาะเนี่ย ระหว่าง น้ำธรรมดาก็ รดน้ำจุลินทรีย์เนี่ยเนาะ ดูความแตกต่างเขา นั่นแหละจะเป็นแตกต่างกันแบบไหนเดี๋ยวผมจะมาให้เอามาให้ดูอีกเนาะ ครับคลิปนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนเด้อจากช่องพรไพศาล ชาเนล การแยกมะเขือไว้ ระหว่างรดน้ำจุลินทรีย์ก็รดน้ำธรรมดาเนาะ ไว้ดูมันแตกต่างขนาดไหน ไว้คลิปหน้าผมจะเอาอัปเดตมาให้ดูอีกว่าจะเป็นแบบไหน คลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับจากช่องพรไพศาล ชาเนล ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมเด้อขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมกันเด้อ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ